ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โยธกาจุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเรื่องเด็ดประเด็นฮอตแห่งวงการศิลปะค่ะ และตอนนี้นะคะเรื่องฮอตต้องบอกว่าฮอตที่สุดนะคะ ไม่แพ้เรื่องราวของน้องแองเจิ้ลแม่สายค่ะ แต่วันนี้นะคะโยไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะ โยมากับอาจารย์ซาโต้-ฑีฆวุฒิ บุญวิจิตรค่ะ และ
ครับ
เจ้าของต้องบอกว่าเจ้าของและผู้สร้างนะน้องแองเจิ้ลนะคะ คุณไกรวุฒิดอนจักรค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ เราก็ได้สัมภาษณ์นะคุณไกรวุฒิในฐานะของผู้สื่อข่าวพื้นที่
ใช่ครับ
เกี่ยวกับน้ำท่วม แต่วันนี้กลายเป็นประเด็นซะเองเลยนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่าอาจารย์ซาโต้เห็นข่าวยัง น้องแองเจิ้ลแม่สายอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับเห็นแล้วครับผม น้องเอนเจลแม่สายก็กลายเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งครับพี่โยนะครับผมก็
ค่ะ
ทำให้เราเห็น กระแสของความเข้าใจของคนในสังคมเราด้วยครับพี่โยครับในครั้งนี้
อืม
นะครับเราก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะเอาประเด็นของน้องแองเจิลนะครับผมมาพูดคุยกันครับผมในประเด็นของความเป็นศิลปะ
ค่ะ ถึงเรื่องราวของศิลปะและความเชื่อเนาะค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตู่ตอนนี้กลายเป็นคนดังไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
ข่าวเข่อออกกันกระจายออกทั้งสื่อออนไลน์ออกทั้งสื่อหลักเป็นยังไงบ้างคะรับมือความดังยังไงคะ
อืม
ไม่รู้ว่าดังแบบไหนนะครับตอนนี้ก็ ยังแบบเบลอๆอยู่นะเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะรวดเร็วมากตั้งแต่น้ำท่วมมาแล้วก็ เหมือนว่าตอนนั้นเราก็ค่อนข้างจะฉุกละหุกมากก็ น้ำก็จะท่วมบ้านแล้วก็ลุ้นแองเจิลให้รอดชีวิตด้วยแล้วก็ผ่านน้ำท่วมนี้
ค่ะ
อืม
ให้รอดแล้วก็ หลังจากนั้นมาก็พอมีดราม่าปุ๊บ มันเป็นช่วงที่ว่าเรากำลัง ยุ่งกับการช่วยเหลือผู้คนที่ประสบภัยเนาะ
ค่ะน้ำท่วมใช่ค่ะ
อืม
ใช่เราสมาคมของศิลปะแล้วก็ พยายามเต็มที่จะช่วยทุกๆคนให้แบบกลับคืนมาเร็วๆนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งแล้วก็มีกระแสที่แบบว่าดราม่าขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
มันก็แบบมันไปรวดเร็วมากพอๆกับน้ำท่วมเลยแล้วก็ทีก็ตั้งรับไม่ทันเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ครับ
ค่ะไปทราบข่าวได้ยังไงถึงเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเขาจะใช้คำว่าอะไรคะภาพเป็นประติมากรรมม้งหัวขาดใช่ไหม
อืมครับ
โอ้ ซึ่งตอนนี้
อ่า
คือคำว่าม้งหัวขาดนี่เราแบบค่อนข้างจะแรงมากสำหรับ การพาดหัวข่าวทำให้แบบทุกชาวม้งเขาก็เดือดร้อนไปด้วยแล้วก็
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็พยายามแก้ไขคำนี้แล้วทวงนักข่าวไปนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชาวม้งเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการสิทธิชาติพันธุ์ของแม่สาย
ค่ะ
ที่เรานำมาเป็นประยุกต์เป็นงานศิลปะของเราในขบวนแห่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็เป็นชาวอาคาแล้วก็
ค่ะ
หลายหลายที่เรารวมกันนะครับเป็นประยุกต์ครับ
ค่ะค่ะอย่างอ่ะจริงๆแล้วแองเจิลเนี่ยค่ะอย่างชุดที่แองเจิลใส่หรือทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมาจากอะไรคะ
คือตอนนั้นมีขบวนแห่ไทยแลนด์บินาเล่นะครับเป็นขบวนระดับ
ค่ะ
เป็นงานระดับโลกเนาะแล้วก็ผมก็ได้รับผิดชอบกับเพื่อนอาจารย์ระวีมโนเรืองแล้วก็พี่สุจินต์นะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมก็ได้ออกแบบมาแล้วก็ร่วมกับ ทุกภาคส่วนในของแม่สายเลยในการระดมความคิดกันเนาะแล้วผมก็ตอนนั้นผมอยากจะทำให้ สัญลักษณ์ของแม่สายในตอนนั้นให้มันว้าวขึ้นมาแบบ ด้วยการแบบว่าเป็นสิทธิชาติพันธุ์แม่สายที่เขาจัดงานประจำปีทุกปีเลยแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยมีเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายที่แบบสวยงามมากๆแล้วก็อยากหยิบ
อืม
ตรงนั้นนะมาสร้างสรรค์เป็นงานประติมากรรมที่ใช้แห่ในตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างชุดที่ใส่อะอาจารย์สังโตสังเกตไหมอย่างบางคนเขาจะมีถกเถียงไม่ใช่ม้งมูเซอร์เป็นมูเซอร์ ไปไปมาตอนนี้ไม่เถียงกันอยู่ว่าเป็นเผ่าไหนอยู่
ครับผม
ครับจริงๆแล้วเป็น ประยุกต์ของส่วนมากก็เป็นไทยใหญ่ที่เป็นกิ่งกะลา ที่เป็น
ค่ะ
ระบำกิ่งกะลาเนาะแล้วก็
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นอาคาเนาะเพราะว่าจะมีลูกตุ้มอะไรเงี้ยเป็นที่สวยงามของอาคาแล้วก็หยิบมา
ค่ะ
แต่ว่าไม่ทราบว่านักข่าวเขาจะแบบ ใช้ความคิดแบบเดิมๆคือแบบอะไรก็เป็นม้งเนี่ยชาวเขาก็จะเป็นคือม้งกับแมวอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
มันเขามีหลากหลายชาติพันธุ์มากแล้วเป็นแค่ในเชียงรายก็เป็น10แล้วอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็
ค่ะ
ครับ
ต้องขอติตำหนินิดนึงคือควรจะศึกษาให้ดีกว่านี้ทำให้แบบตอนนี้
อืม ค่ะ
ครับผม
ชาวม้งเขาก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนมากแล้วก็ค่อนข้างโกรธมาก
ค่ะ
ครับแต่เจตนาของศิลปินก็เพื่อจะเชื่อมโยงเครื่องแต่งกายของ10ชาติพันธุ์ใช่ไหมครับในการประยุกต์ทำประติมากรรมชิ้นนี้ครับผม
ใช่ครับใช่
ครับแล้ว ได้ข่าวว่าประติมากรรมแองเจิลชิ้นเนี้ยครับมีการเดินทางมาหลายที่ติดตั้งที่ไหนมาบ้างนะครับ
คือ งานชิ้นนี้ผมตั้งใจว่าหลังจากเสร็จขบวนแห่แล้วอยากจะให้เป็นงานที่แบบว่าค่อนข้างจะยั่งยืนเนาะ
ครับ
ถึงถาวรสามารถที่แบบไม่ใช่แค่
ค่ะ
ใช้งานเสร็จปุ๊บก็คือจบไปอะ เราก็แบบทำออกแบบให้มันดีที่สุดสำหรับการติดตั้งโยกย้ายแล้วก็
อือฮึ
อืม
เคลื่อนที่ได้ แล้วก็พอเสร็จงานปุ๊บเราก็ไปตั้งโชว์ที่งานไม้ดอกอาเซียนในตอนนั้นนะครับที่อบจ
ครับ
ก็หลายเดือนอยู่แล้วหลังจากนั้นก็ทางการท่าอากาศยานเชียงรายแม่ฟ้าหลวงเนาะก็มาขอยืมไปติดตั้งเพื่อจะรับแขกที่เดินทางมาชมงานบินาเล่นะครับก็อยู่ที่นั่น
ค่ะ
ประมาณ5เดือน5 เดือนเต็มๆแล้วก็หลังจากนั้นมาก็แล้วก็
อืมครับ
พูดคุยกับท่านนายกเอชัยวันนะครับชัยยันแล้วก็ หลายหลายหน่วยที่เขาอยาก จะให้ไปติดตั้งที่แม่สายตั้งแต่แรกและที่เขาชอบอยากจะเป็นแบบ
อืม
เอกลักษณ์ของชาวแม่สายเพื่อจะแบบ
ค่ะ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแลนด์มาร์ค ครับเราก็เลยกลับไปที่แม่สายที่เป็นบ้านของเขานะครับ
คราวนี้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่เอาไปติดที่แม่สายมีปัญหาไหม
อืมครับ
จริงๆแล้วเราไปติดตั้งที่แม่สายได้ประมาณ4 เดือนกว่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนหน้าฝนละ
อืม
อืม
นั้นเราก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เห็นกันมีนักท่องเที่ยวเขาก็ทยอยมาถ่ายรูปแล้วก็มีเด็กมีอะไรเงี้ยที่
อือหือ
อืม
เขาชอบแล้วก็ชาวพม่าชาวไทยใหญ่อย่างเงี้ยชาวเชียงตุงเขาก็มาถ่ายรูป ปกติเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ
อืมเพราะว่าทำไมมันจะบอกว่าโยเนี่ยเป็นคนหนึ่งอะที่ถ่ายรูปแต่ถ่ายที่สนามบินแต่เห็นเขาว่าตั้งแต่ตอนที่ขบวนแห่แล้วเพราะว่าก็ไปมางานใช่ไหมคะที่วันณตอนนั้นนะยังบอกเลยว่าโอ้นางสวยโดดเด่นแล้วก็มากับขบวนเหล่าแบบว่าเหล่าชาติพันธุ์ทั้งหลายที่มาพร้อมกันใช่ไหมคะมันก็ดูงดงามมากเลยและอาจารย์สต้นไหมว่าสวยสวยจริงๆสวยสวยเป็นมนต์สะกดสงสัยเพราะว่าที่เขาว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาคิดว่าความสวยงามขนาดเนี้ยนะคะ
ครับผม
อาจารย์ตู่ต้องมีลงมนต์คาถาแน่
ไม่ได้มีคาถาเราไม่ใช่สายโมเราก็ไม่ได้ถนัดด้านการปลุกเสกนะคือตอนนั้นเราคิดแค่ว่าเราจะถ่ายทอดความงามของ
ครับ
แค่นั้นเอง
ชาติพันธุ์ออกมาได้อย่างไร
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ถ่ายทอดความงดงามของเครื่องแต่งกายของ ชาวชาติพันธุ์ได้อย่างไรให้ครับให้คนแบบว่าให้คนดูแล้วรู้สึกว่ารู้สึกอะไรกับมันเงี้ยรู้สึกชอบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเลย
ตอนรู้ข่าวครั้งตอนรู้ข่าวครั้งแรกช็อกไหมว่าเอ้ยทำไมมีแบบอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวถึงขนาดมีโพลโหวตเลยนะ
อืม คือตอนแรกเนี่ยเรากำลังลุ้นน้ำท่วมอยู่เนาะทุกคนกำลังลุ้นน้ำท่วมแล้วก็ มันค่อนข้างจะหนักมากแล้วก็ พอเราเห็นภาพไปว่า แองเจิลเราจะรอดไหมเงี้ยเราก็ลุ้นแค่นั้นแหละเราก็มองแล้วแบบเราก็พยายามหาข่าวแองเจิลว่าแต่ละที่เขาไลฟ์สดเนี้ย จนแบบว่าพอแองเจิลรอดมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจนะที่งานเรา ไม่เสียหายมากเนี้ยแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บไม่นานแป๊บเดียวเขาก็มีคนส่งลิงก์มาให้ว่าเฮ้ย มีคน เม้นแบบนี้นะเงี้ยแล้วเป็นภาพแบบว่า เป็นที่เขาตามข่าวแล้วที่แรงๆมาแล้วก็ติด ตอนแรกเราคิดว่าอาจจะแบบ มีได้เลยแบบนี้เราก็ไม่ได้คิดมากไงเรามาคิดว่าคนจะคิดต่อยอดได้ขนาดนี้เราคิดว่า
อืม
คงจะแบบไม่มีอะไรมากเนี้ยแต่หลังจากนั้นพอสื่อ เขาก็เอาลงไปแล้วก็พาดหัวแรงขึ้นมาปุ๊บ หลังจากนั้นก็เลยแบบเป็นความแบบ กระจายข่าวไปเร็วมากนะครับค่อนข้างแรงด้วยตอนนั้น
อาจารย์ซาโต้คะในประวัติศาสตร์เคยมีไหมในเคสที่ว่านำผลงานศิลปะกับความเชื่อมาแต่ว่าก่อให้เกิดไวรัลกระแสแล้วก็มีเรื่องแบบนี้ค่ะ
อืมครับผมก็มีมาโดยตลอดนะครับพี่โยอย่างเช่นในประวัติศาสตร์วงการศิลปะบ้านเราถ้าให้ชัดๆเลยจะ นึกย้อนไปถึงงานของท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีใช่ไหมครับ
อ๋อที่โดนกรีดใช่ไหม
ที่โดนกรีดใช่ไหม
อ่า
ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความเชื่อของคนในพุทธศาสนาครับที่ตีความผลงานศิลปะนะครับด้วยความไม่เข้าใจนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีได้เอา
ค่ะ
figure ปลายเปลือยเปล่า ของผู้ชายแล้วก็เอาไป วาดร่วมกับพระพุทธรูปอย่างเงี้ยครับซึ่งเจตนาศิลปินก็ไม่ได้พูดถึง เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับแต่ว่าจริงๆท่านกำลังนำเสนอประเด็นอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นสร้างความเข้าใจผิดทำให้เกิดการทำลายงานศิลปะขึ้นมาครับพี่โย แล้วก็ถ้าผมนึกถึงตอนนี้อีกก็จะเป็นงานของอุลตร้าแมนนะครับพระอุลตร้าแมนที่
อือฮึ อ่าค่ะที่น้องเคียมีเด็กเคยวาดใช่ไหม
ครับก็จะม ใช่ครับผมก็จะส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องนะครับอย่างในสังคมไทยเราจะข้องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาซะมากมากครับพี่โยครับผม แต่ในกรณีนี้ก็จะดึงเรื่องศิลปะอยู่ดีๆของเขานะโดนความเชื่อ <laughs> ก็อยู่ดีๆของเขาแต่โดนความเชื่อเข้า
ค่ะ ค่ะ เออก็อยู่ดี
มาตีความ
ๆค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเป็นนางฟ้าอยู่ดีอยู่ดีกลายเป็นแพะเฉยเลย
ครับผม อืมครับผม
นะคะเพราะว่าดิฉันจะเคืองมากเพราะดิฉันรักน้องแองเจิลน้องแองเจิลสวยมาก
ใช่ ครับ
นะคะ
ครับ
พอ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะค่ะ
พอเหตุการณ์ ครับเหตุการณ์น้ำท่วมมาแล้วละแวกนั้นโดนท่วมน้องแองเจิลรอดก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมานะครับผม
อ่าฮะ
ครับทำไมพื้นที่ตั้งของการติดตั้งน้องแองเจิลอยู่ในบริบทไหนครับผม ครับผม
คือ ตั้งอยู่หน้าด่านระหว่างชายแดนแม่สายเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นเมื่อก่อนนี่
ครับผม
เป็นทางสำหรับรถ ยูเทิร์นเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนอาจจะมีแบบว่า
อ่าจำได้จำได้อ่ะ
กระถางดอกไม้ธรรมดาตั้งทั่วไปแล้วก็มีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ตอนนั้นนะมันเป็นแค่จุดที่แบบเนินนิดเดียวนะเนินขึ้นมา
ดี
ครับ
นิดเดียว
ค่ะ
ผม ตอนนี้
บอกว่า
มีของบูชาเยอะเลยนะครับพี่
บูทอแล้วตอนนี้
ครับ มีของบูชาเต็ม
ถ้าจะต้องมีเอาน้ำแดง
ครับ
อะไรไปไหว้น้องแองเจิลแล้วค่ะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะคะว่าตอนนี้น้องแองเจิลเขาได้ที่อยู่ที่ใหม่แล้วแต่จะเป็นที่ไหนนะคะเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับ อืม
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
หลากหลายเรื่องราวแง่มุมชีวิตสู่อดีตถึงปัจจุบัน Focus Thailand ช่วงอัปเดตคนบันเทิงกับวินวีรชัย ทุกวันพฤหัสบดีบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงที่นี่ FM 97 Focus Thailand
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะและบันเทิงโดยรูปแบบของสาระบันเทิงพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.ทาง FM 97 Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเรากลับมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของน้องแองเจิลนะคะแม่สายนะคะไวรัลฮอตแห่งวงการศิลปะตอนนี้เลยค่ะค่ะคุณตู่คะตอนนี้เนี่ยนะคะน้องแองเจิลเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วคะ
สำหรับตอนนี้นะครับ ทางอาจารย์เฉลิมชัยเขาก็
ค่ะ
ท่านก็ได้มอบหมายให้เราเอาแองเจิลกลับคืนมา ไว้ที่หอศิลปะ
ค่ะ
ร่วมสมัยของเชียงรายนะครับ
ค่ะ ก็ไปขนกลับมาเลยถอดแล้วเอากลับมาเลยใช่ไหมคะ
จริงๆนะจริงๆทางแม่สายเขาก็ยังไม่ได้อยากจะให้เอากลับคืนมาคือเขาค่อนข้างจะ
ค่ะ
รักแองเจิลนั้นตั้งแต่แรกแล้วนะแล้วก็พยายามจะดูแลดีที่สุดละ
อ่าอ่า
แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะใช้ในขบวนแห่ของชาติพันธุ์ด้วยที่จะเกิดขึ้นในปลายปีด้วยแต่ว่า ทางผมก็บอกว่า ทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยท่านก็มี คำสั่งมาแล้ว <laughs> มาให้เอากลับบ้านดีกว่าให้เป็นงานศิลปะของเราเอากลับมาบ้านเรา
อือฮึ
นี่ครับเราก็เลยไปรีบไปขนย้ายกลับมา
อือฮึ
อย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นี่เปิดให้ชมหรือยังคะหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ผมก็ พยายาม คลีนนิ่งแล้วก็ ซ่อมแซมน้องแองเจิลแบบเพราะว่าสภาพเขาที่ว่าเขาใช้เวลาเป็นปีเนาะแล้วก็ตากแดดตากฝนมานานแล้วก็
อืม
เจอน้ำท่วมด้วยก็ค่อนข้างจะ อาการ บอบช้ำนิดนึง
อืม
เราก็พยายามจะฟื้นให้น้องกลับมาสวยงามดังเดิมก็อาจใช้เวลาสัก
ค่ะ
2-3 อาทิตย์นะครับเราตอนนี้เราก็แต่ก็ เราก็ตั้งเอาไว้ที่ตรงหอศิลป์เลยหน้าหอศิลป์เลยแล้วก็ เป็นสถานที่แล้วก็ให้ทุกคนมาเยี่ยมชมได้ครับแล้วก็จะเปิดเป็นร้านกาแฟแล้วก็ต้อนรับ คือตอนนี้เราอยากจะให้งานศิลปะ ของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของ ความงดงามของศิลปะไม่ได้ทำร้ายใครเงี้ยเราคือเราสร้างสรรค์แบบ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่แบบว่า มันเป็นสิ่งมีประโยชน์อะในการดึง
ใช่ใช่
ให้เด็กๆทุกคนหรือว่านักท่องเที่ยวทุกคนมาเยี่ยมชมมาดูได้แล้วก็สัมผัสกับสิ่งดีๆ มันเป็นสิ่งที่ดีงามมันไม่ได้สิ่งที่เลวร้ายอะไรเลยแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เราอยากให้มันมีประโยชน์ที่สุดแล้วก็คือตั้งไว้ที่หอศิลป์เป็นน้ำ จริงแล้วผมอยากให้มันเป็นไอคอนของการ เผชิญกับ และผ่านพ้นความลำบากมาแล้วก็ร่วมใจกันเงี้ย
ค่ะ
ร่วมใจกันช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันมากกว่าที่จะเป็นไอคอนของการแบบว่า ของความเชื่อที่ผิดๆอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผมว่าในการกลับมาของแองเจิลนะครับที่มาอยู่ที่หอศิลป์เชียงรายมันก็เป็นในลักษณะของสัญลักษณ์ไกลๆนะครับที่
ค่ะ ใช
เรากำลังปกป้องสมบัติหรือว่าปกป้องคุณค่าของศิลปะไว้เหมือนกัน
่ ของงานศิลปะใช่
ใช่ครับผม
คือมันเหมือนกับว่าทำไมพอไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วโดนทำร้ายจิตใจโดนทำร้ายโดนตรีตาออกมาในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมว่าเหมือนกับเป็นตัวโชคร้ายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนที่หลายๆคนพูดอาจารย์พูดไปก็พี่รู้สึกเลยว่าเออกลับบ้านมาเหอะ
อืม อืม
คือบ้านของเขามันก็คือพื้นที่ของเขาก็คือหอศิลป์ ที่มันเป็นคนที่รักศิลปะและเคารพและชื่นชมในศิลปะและเข้าใจในว่าศิลปะมันไม่ได้ทำลายใครจริงๆ
อืม
คราวนี้คุณตู่คะเห็นว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยแอบมีแพลนว่าจะมีเป็นอาร์ตทอยด้วยใช่ไหม
ตอนนี้เหมือนกับว่า ทางสมาคมขอศิลปะของเราก็อยากจะแบบว่า
<laughs> ค่ะ
จะให้ใช้โอกาสเนี้ยในการเผยแพร่ศิลปะเพราะว่าเราพยายามมาหลายนับ10 ปีแล้วที่ว่าจะทำให้
ค่ะ
เชียงรายของเราเป็นเมืองศิลปะซึ่งเราก็ทำสำเร็จแล้วก็จนมาถึงเทศกาล Thailand Biennale เนาะซึ่งเราได้รับเลือกมาแล้วก็
ค่ะ
พยายามเผยแพร่แล้วก็เอางานศิลปะนี้ออกไปสู่สังคม ไปสู่ชุมชนทุกที่เลย แล้วก็ทำได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าบางที่อาจจะเข้าไม่ถึงเนี่ยแต่
ค่ะ ค่ะ
เรายัง ถือว่าใช้โอกาสเนี้ยในการ เอาแองเจิลนี่แหละเป็นตัวแทนของ
อือหือ
ศิลปะที่จะเผยแพร่ให้ทุกคนมาดูเหมือนปลุกกระแสให้ศิลปะของเราเข้าถึงผู้คนจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีหอจดหมายเหตุอุทกภัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่เรา ระดมทุนนะประมูลงานศิลปะที่ศิลปินช่วยกันประมูลเนี่ยเราก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปช่วยเหลือพี่น้องศิลปินของเราแล้วก็ ชุมชนต่างๆที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับแล้วก็ ไปเจอสภาพที่ว่าค่อนข้างเนี่ยแบบคล้ายๆกับพูดตรงเหมือนว่าคล้ายๆหลังสึนามิเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าทุกอย่างมันพังทลายไปหมดเลยแล้วก็แบบ โดยเฉพาะงานศิลปินเนี้ยเขาจมน้ำเสียหายจมโคลนเนี้ยเราก็จะเอาเก็บส่วนนั้นมาเพื่อจะแสดงเทศกาลแล้วก็
ค่ะ อืม
เป็นการแบบว่าให้ เป็นจดหมายเหตุแหละรวมความคิดกัน
อืม
ไม่ให้เลือนหายไปครับ
ครับผมจริงๆครับ
แล้วอย่างของอาจารย์ซาโต้คะเป็นแล้วของอาจารย์ซาโต้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ในความคิดของเรื่องนี้
ครับของผม อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมจริงๆผมมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องขอบคุณวิกฤตการณ์ในครั้งนี้นะครับพี่โยครับผม
อืม
เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับมุมมองของสังคมที่มีต่อศิลปะหรืออย่างเช่นช่องว่างนะครับที่ความเข้าใจของระหว่าง
อืมอืม
คนดูกับศิลปะ
ค่ะ
นะครับแล้วทำให้สังคมได้มาถกกันในเรื่องของความเชื่อนะครับกับคุณค่าทางศิลปะเป็นการ ใช้โอกาสเนี้ยครับได้ให้ knowledge หรือให้ความรู้ กับประชาชนได้ดีเลยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีทุกวิกฤตการณ์ผมว่ามองเป็นโอกาสที่เราจะได้ ให้ความรู้กับคนครับพี่โยครับ
ค่ะครั้งแรกที่โยเองนะคะแล้วพี่เองเนี่ยได้โพสต์เรื่องของน้องแองเจิลลงไปใน Facebook ส่วนตัวนะคะความเห็นน่ะที่ช่วยบอกว่าศิลปะไม่เคยทำร้ายใครอันนี้พูดก่อนเลยว่าไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตกใจค่ะ
อืม อืม
ตู่โยก็ตกใจเห็นผลโพล ที่ออกมาในส่วนของ
อ๋อ
ทีวีช่องหลักอะค่ะ ว่ามีคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยมีสาระเนี่ย 80% แต่ 20% คือเชื่อ ซึ่งสำหรับโยเนี่ยโยตกใจเลยนะคะบอกว่าเฮ้ยหลายๆคนอาจจะบอกอุ้ยคือ
อืม
80% เขาไม่เชื่อไง แต่บอกอย่าลืมนะคะ 20% เท่ากับว่าคนเนี่ยนะคะ100คนมีคนเชื่อ20แล้ว ซึ่งตรงนี้มันน่าตกใจจริงๆถูกไหมคะ เพราะว่ามันคือส่วนที่หนึ่งคือว่ามันเขาเรียกค่ะถ้าเกิดอย่างสมมติว่ามีสักแบบว่าอะไรนะ95นะคะกับอีกจุดห้านี่ยังโอเคนะแต่นี่คือแบบ20จึงทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อ
อืม
แล้วก็งานกับเรื่องศิลปะเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องแยกกันให้ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวในเทปหน้านะคะเดี๋ยวเราสัปดาห์หน้าเราจะคุยเรื่องนี้แน่นอนนะคะและจะถามในส่วนของตู่ต่อไปว่าเดี๋ยวจะมีน้องแองเจิลเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ไหมคะ
อืม
อันนี้ก็ อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้เราจะไปทางไหนแต่ว่าเราก็ตอนนี้เราพยายามจะฟื้นฟูทุกอย่างให้กลับคืนดังเดิมแล้วก็ รวมทั้งตัวผมเองด้วยเนาะก็จะทำงานศิลปะ อาจจะตั้งหลักก่อนแล้วก็จะแบบพอจะเริ่มสร้างสรรค์ต่อไปแต่ก็ยังทำต่อไปนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วศิลปินเชียงรายของเราพูดตรงๆเหมือนว่าเราทำงานจิตอาสามานานละ
อืม
ค่ะ
เราเข้าช่วยสังคมทุกๆทุกอย่างเลยเราไม่ได้มีค่าตอบแทนเราไม่ได้แบบ เราทำด้วยใจจริงๆแล้วก็ทั้งทุก ภัยพิบัติน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือว่าหมูป่าอะไรเงี้ย
อ่า
ทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติศิลปินเชียงรายทุกคน จะแห่กันมาช่วยกันโดยไม่นัด
อืม
ค่ะ
หมายเลยแล้วก็ทำเต็มที่ไม่ได้คาดหวังอะไรไหมแล้วก็งานแองเจิลเหมือนกันทางพวกผมทีมพวกผมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีค่าตอบแทนนะครับเลยทำด้วยใจเต็มที่
อืม
ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็
อืม
แม้กระทั่งตู้ไปรษณีย์ที่แม่สายของเราอ่ะผมก็ไปวาด
ค่ะ
นับร้อยตู้แล้วอยากให้มัน เพียงแค่ว่าอยากให้เมืองของแม่สายเป็นเมืองที่สวยงามเท่านั้นเอง
อืม
เป็นศิลปะของเราไปอยู่ทุกที่เลยครับประมาณนั้น
ค่ะ อือหือ ก็สมที่ว่าเชียงรายเป็นเมืองศิลปะจริงๆคือทุกอย่างมันทำได้มันก็ด้วยอาสาแล้วก็ใจคือจากเราต้องบอกว่าจากศิลปินเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ประสบภัยแต่ตอนนี้ศิลปินเป็นผู้ประสบภัยซะเอง
ครับผม อืม
ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรารวมทุนแล้วก็ไปช่วยเหลือทั้งที่อำเภอเทิงอำเภอ
นี่
เวียงแก่นอำเภอหลายที่เลยแล้วก็จนกระทั่งมาประสบภัยเอง <laughs> เราเลยต้องช่วยเหลือพี่น้องศิลปินเราของเราด้วย
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือน้องแองเจิลบอกว่าเห็นคุณตู่บอกว่าแองเจิลน่ะเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้ว
อืม
อืม ใช่ครับ
ครับผม
เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วนะคุณตู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะก็ทำหน้าที่รับใช้ถูกไหมคะ
ครับ
รับใช้โลกมนุษย์รับใช้ส่งสืบทอดเขาเรียกอะไรถ่ายทอดความงามความดีความจริงให้กับคนได้เห็นแล้วก็ได้ประจักษ์
ครับผมวันนี้ทำให้ผมได้เห็นภาพของน้องแองเจิลชัดขึ้นครับพี่โยจากคำพูดของพี่ตู่นะครับว่าอยากจะให้เป็นไอคอนของความช่วยเหลือของการน้ำใจซึ่งกันและกันของการแบ่งปันนะครับผมก็คงคิดว่าแองเจิลคง เป็นเทวดาองค์เนี้ยครับได้มาถ่ายทอดคุณงามความดีตรงนี้ให้เราได้สัมผัสนะพี่โยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่าต่อไปน้องแองเจิลเขาก็ยังคงเป็นแองเจิลอยู่ต่อไปนะคะเขาไม่ได้เป็นแพะนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นแพะค่ะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
<chuckles>
ถ้าคุณตู่คะจริงๆแล้วคุณตู่เนี่ยเป็นประติมากรหรือเป็น painter เป็นจิตรกร
จริงๆแล้วผมเป็นนักวาดนะครับนักวาดภาพแล้วก็ภาพวาดมาตลอดเลย
จิตรกรอ่าฮะ
แต่พอมาอยู่เชียงรายเรามีกิจกรรมที่แบบว่า เราอยากจะ สร้างอะไรสักอย่างให้เชียงรายแล้วก็เป็นแบบ เป็นสิ่งที่แบบมองจับต้องได้แล้วก็เลยผมก็เลยแบบ ลองมาสร้างงานประติมากรรมดูซึ่งก็
อ่า
ค่อนข้างยากเนาะแต่เราก็พยายามจนสำเร็จหลายๆหลายๆครั้งจนถึงแองเจิลเนี่ยก็ มันก็เป็นสิ่งที่เราท้าทายแล้วก็จน สำหรับผมก็คือตอนนี้เป็นกลายเป็นประติมากรไปแล้วอะไรเงี้ย
และถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จหรือยังคะ
ก็ไม่ทราบว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าเราทำเต็มที่แล้วแล้วก็มันไปได้ไกลไกลไกลกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
ค่ะ
อืม
นะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ซาโต้
ครับผมก็ ครับเห็นเจตนาของศิลปินแล้วก็เห็นบริบทของศิลปินเชียงรายครับพี่โยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับปกป้องน้องแองเจิลแล้วเชื่อว่าในโซเชียลมีเดียครับพี่โยผมก็แอบส่องเหมือนกันเรามีแฮชแท็ก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
save น้องแองเจิ้ลแม่สายด้วยนะครับก็เป็นการส่งให้กำลังใจกับวงการศิลปะเราครับพี่โย
เซฟน้องแอนเจิลแม่สาย
ครับ
ค่ะและโดยเฉพาะนะคะส่งกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ด้วยตัวของในส่วนของศิลปินด้วยเห็นและเห็นโพสต์เรานะอย่างเราสามคนเราเป็นศิลปินเหมือนกันเราเป็นคนสร้างงานศิลปะเหมือนกันเนี่ยเรารู้เลยเราจะรักงานศิลปะเราเหมือนลูกอ่ะ
ครับผม อืม
เพราะว่าเราต้องใช้ทั้งชีวิตทั้งความรักทั้งทุกอย่างเวลาในการที่จะสร้างสรรค์เขาแต่พอลูกเราอ่ะโดนกล่าวหาว่าเหมือนกับเป็นผู้ร้ายอ่ะ
ใช่ครับ
มันรุนแรงนะ
อืม
มันรุนแรงมากเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะเห็นแล้วค่ะเห็นคุณตู่โพสต์ลงในโซเชียลเลยนะคะเราก็รู้สึกเราสะเทือนใจแทนเนี่ยเรารับรู้เลยว่าแบบ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างเขาทำหน้าที่ของศิลปะที่รับใช้ผู้คนมาอย่างเต็มที่นะคะ
อืม
คราวนี้ว่าอย่างถ้าเกิดว่าต่อไปนะเกิดอะไรขึ้นก็วิงวอนนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านนะคะเห็นใจนะคะผู้สร้างงานนะคะคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกคนคงจะได้รับรู้เรื่องราวว่ากว่าจะเป็นน้องแองเจิลนะคะขึ้นมาแล้วเนี่ยความหมายของงานน้องแองเจิลคืออะไรแล้วก็ต่อไปก็คงจะต้องให้กำลังใจคุณตู่นะคะแล้วก็ รอชมน้องแองเจิลหลังจากที่ทำการนะคะไม่ต้องไปเกาหลีใช่ไหมคะอยู่ที่นี่นะคะทำการ modify กันทั้งหมดนะคะให้สดใสสวยงามนะคะและเป็นที่รักแล้วก็อยู่คู่กับนะคะเมืองเชียงรายต่อไปตอนนี้ไม่ได้อยู่แค่แม่สายแล้วตอนนี้ที่อยู่ที่หอศิลป์ใช่ไหมก็เป็นน้องแองเจิลตั้งให้เป็นน้องแองเจิลณเชียงรายไปแล้ว
อืม อืม
นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรับรองเลยว่าต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งนะคะที่เป็นไอคอนสำคัญของเชียงรายค่ะนะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ซาโต้เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อกับศิลปะอีกนะมันมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจมีแม้กระทั่งความเชื่อที่เรียกว่ามีรูปภาพภาพหนึ่งที่เขาบอกว่าใครได้ครอบครองแล้ว
ครับ
ถึงต้องเสียชีวิต
อืม
ในต่างประเทศ เขาว่าเป็นภาพอาถรรพ์นะคะ
ครับ
ในต่างประเทศก็มีหรือแม้กระทั่งในศิลปินไทยเนี่ยค่ะไปวาดโบสถ์วาดวัดนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในสัปดาห์หน้าว่า
ครับ
วาดอยู่ดีๆภาพโผล่หน้าออกมาจากผนัง เราจะมาสายมูกันบ้างแต่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะถ้าอย่างไรแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะขอขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ตุ๋ยด้วยนะคะ
อืม ครับผม ครับ ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาพบกับสองศรีภรรยาและสามีที่โด่งดังไปเกาหลีคือ
ครับ
น้องพัชชานะคะกับพี่อู๊ดไพวาค่ะนะคะต้องบอกว่าโหเป็นศิลปินชื่อดังมากๆเลยค่ะและตอนนี้ก็โกอินเตอร์ไปเรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะมาฟังว่า behind the scene คือเบื้องหลังกว่าเขานะคะจะเดินทางนะคะไปจัดการแสดงเป็นตัวแทนศิลปินไทยอย่างประเทศเกาหลีนะคะเป็นยังไงแต่ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะหากขับรถอยู่นะคะก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าเห็นว่าวันนี้ฝนจะตกด้วยก็ต้องระวังต้องเตรียมความพร้อมนะคะเรื่องน้ำเรื่องท่าเอาไว้ให้ดีเลยนะคะและใครอยู่บ้านแล้วนะคะก็นะคะขอให้อาบน้ำอาบท่านอนหลับฝันดีค่ะวันพรุ่งนี้นะคะพบกับเราได้ใหม่ค่ะวันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM.